ฮัมดุลิลละห์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านวันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในการนำเสนอหนังสือตำราเล่มหนึ่งที่มีชื่อว่ากิตาบุนมุฟีดฟีมุฮิมมาติตเตาฮีด เป็นหนังสือที่รวบรวมสาระสำคัญต่างๆในการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหนังสือตำราเล่มนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอยากที่จะเท้าความเป็นหนังสือตำราของท่านศาสตราจารย์ดร.อับดุลกอดิรบินมุฮัมมัดอัลตอโซฟีฮะฟิซะฮุลลอฮ์ ท่านเป็นคณาจารย์ของผมสอนผมในสมัยที่อยู่ในมหาวิทยาลัยอิสลามณนครมะดีนะห์ท่านก็ได้ให้หนังสือตำราเล่มนี้เพื่อที่จะเป็นการปูพื้นฐานในเรื่องของการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็ เมื่อผมได้อ่านจนกระทั่งหมดผม ดูแล้วว่าสาระประเด็นต่างๆมากมายเป็นการปูพื้นฐานอยากที่จะ เป็นการทบทวน สาระประเด็นที่มีความสำคัญในการปูพื้นฐานเบื้องต้นของการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นนักศึกษาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ก็เป็นหนังสือตำราที่เป็นการเขาเรียกว่าอธิบาย ที่มาที่ไป ขั้นตอนในการศึกษาในเรื่องของ หลักอะกีดะห์หลักความเชื่อที่ถูกต้องดังนั้น ในคราวก่อนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราก็ได้พูดถึงหลักความเชื่อที่ถูกต้องมีจุดเด่นมากมาย ระหว่างจุดเด่น ศาสนาอิสลามกับศาสนาอื่นๆที่เป็นศาสนาที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานอัลกุรอาน เหมือนกับในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮ์ทรงประทานคัมภีร์อัลกุรอาน และในยุคของนบีอีซาอะลัยฮิสสลามอัลลอฮ์ทรงประทานคัมภีร์อัลอินญีล และในยุคของนบีมูซาอะลัยฮิสสลามอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานคัมภีร์อัตตอรอห์ ในความโดดเด่นเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีมาในคราวก่อนเราก็ได้พูดถึงแล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาพูดถึงในสาระประเด็น สายกลางระหว่าง แนวทางอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์กับกลุ่มที่หลงผิดต่างๆก็ในคราวก่อนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอยากที่จะ ย้อนกลับไปดูการนำเสนอ ในคราวก่อน ตอนที่14ผมก็ได้นำเสนอสายกลางระหว่าง กลุ่มต่างๆที่หลงผิดในการยืนยันพระนามชื่อของอัลลอฮ์และคุณลักษณะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ว่าจะเป็นอยู่ระหว่างกลางกลุ่มที่ปฏิเสธพระนามชื่อและคุณลักษณะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และอยู่ระหว่าง กลุ่มที่ให้คุณลักษณะ แด่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและยกตัวอย่างว่าคุณลักษณะของอัลลอฮ์กับคุณลักษณะกับสิ่งถูกสร้างเหมือนกับสิ่งถูกสร้างผู้สร้างเหมือนกับสิ่งถูกสร้างนี่คือกลุ่มหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่เลยเถิดและกลุ่มหนึ่งที่ปฏิเสธพระนามชื่อและคุณลักษณะของอัลลอฮ์ดังนั้นแนวทางอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ยืนยันพระนามชื่อและคุณลักษณะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยที่เชื่อว่าพระนามชื่อเหล่านั้นหรือคุณลักษณะเหล่านั้นไม่เหมือนกับผู้สร้างอย่างเด็ดขาด